S <S <an> ปเปียวจิ๋วไปไอ้จักร้องไอ้เฮียหัวลายเฮีย, <S an> ยเลยมาอืมเฮ้ยล่ะไอ้จักร้องอย่าหัวลายจิ๋วไปกูเจฟี่ Olha aí, Ia! Olha aí